Five, four, three, two, one, go.
ยืมพาน พานอยู่ศาลาพุ่นแหล้วปะ เอาอยู่ศาลา เอาพานไปทำอะไร ฮะ สวัสดีหน่อยสิ ไปเดิน ไปไหว้ครู เอาวันครูอ่ะ เมื่อไหร่ เอา ฮะ ย่านเบิดมาขอหรือว่ายืม ว่าได้ไหมเหรอ <laughs> ว่าขอว่ากันว่าขอก็ว่าแล้ว ยืม ไปยังก่อน ไปกันยัง ว่าวันพฤหัสว่าวันครู ฮะ บอก เด็กนักเรียนมายืมพาน วันพฤหัสเป็นวันครู พี่น้องญาติโยม เรียน โรงเรียนบ้านโพนสว่าง ยังไม่ผิดก่อน จานไม่เถอะ จานเลย มากราบอาจารย์ก่อน ไหว้อาจารย์เนี่ย ฮะ มันพักผ่อนวะ ครับผม ไปไปเอา ในศาลาไป เด้ศาลาห้อง เปิดเด้ แม่นลูกมันวะอ่าแม่น ไปออกเลย มันคลี่อยู่วัด ไปแผ่เบื้องจะทึ่งไป กราบพระก่อน กราบพระก่อนเด้อ พระก็นั่งกราบพระก่อน ขึ้นไปคนเดียวก็พอแล้วไปผู้เดียวก็พอ ผู้หญิงไม่ต้องขึ้น ผู้หญิงไม่ต้องขึ้นไป ผู้หญิงนั่งอยู่ สั้นหนึ่ง ห้องหนึ่งมีจักคน ร่วมเบิดบ่ แต่ละห้องห้องหนึ่งเห็นไหมห้องของเจ้าอยู่ปอไหน ปอหามีจักคน ร่วมเบิดถึงผู้ชายนั่นบ่ เก้าคนเบิดอยู่โรงเรียนเฮามีมีทั้งเบิดจักคน ร่วมร่วมร่วม ร่วมถึงหม้อหม้อน้ำแม่นบ่ ปีนี้เพิ่นบ่ได้พาไป เที่ยวบ่ บ่ทันได้ไปหรอกเนาะ ฮะ มีแค่นี้แหละเอามาโลดเอาโลด เอาลงมาโลด ฮะ เอ้สีน่ะเอาอ่ะ ตัวใหญ่ ฮะ สีเงิน สีเงินนี่ห้อย เอาจักอัน สีน้อบาท ฮะ เขาแม่งเขาเอาขึ้นไปพุ่นบ่เนาะบาท ขึ้นไปเทิงเลย บ่มีบ่มีเลย เสียเงินหรอก บอกครูว่าไม่มีว่างี้ ได้วะ เอานั่งรวมกันดิเดี๋ยวจะถ่ายรูปไว้นี่เร็วขยับเข้ามา ขยับเข้ามาขยับเข้ามา มาชิดๆกันหน่อยชิดๆกัน อ่าโอเค บอกคนว่าบ่มีวางสิ ได้แต่สีทองนี่วางสิ เออ เอาเรื่อง เอาแล้วเหรอเก็บเอาแล้วเหรอ เอามื่อนี้วันหยังคือสิ เก็บไป ฮะ เออเอาไปเก็บเอาไป ไป เออเอาโลดเอาโลด <laughs> อ่าเอาไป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 เก็บเก็บเอาโลด เออเอาตัวใหญ่เอาเข้าตู้ไว้ เข้าตู้ไว้ ยันมายืมพา เขาเด็ดเอาแบบนั้นวะ ฮะ เขาไม่ได้ตัดเอาวะ ฮะ มีอยู่วะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้กูมาเตะมาก่อนให้เราเปิดให้ อันเถื่อเขาไว้เออย่านเขาไว้ในครัว ยืมกุญแจกูมาเตะไป อ่างเถื่อเอออาจจะมีอยู่ดอกอยู่ในครัวอาจจะมีอยู่ อ่า ในครัวอาจจะมีอยู่ดอก เปิดเบื้องรถอาจจะมีอยู่ในครัว เออหาเก็บเอาอันงามๆนี่ไหม มาเก็บเอางามๆนี่เขาได้เออ ได้วะมีวะหาว่าไงถุงนั่น ฮะ มันมีอยู่วะ หาเบิ่งในถุงนั่นแหละ เห็นวะ
เอาไว้ เดี๋ยวมาเทสกันเบิ่งมัน อันนี้น้อยกว่า
มันบ่มี บ่มีสีขาวมันมีแต่สีไอ้ สีทอง
เอาอยู่ทางอันนี้ สีขาวแล้วเอาอนุบาลเลย สีขาวเอาอนุบาลเลย นั่นแหละเขาผู้หญิงเป็นผู้หญิงกระโปรงสีขาวมันอนุบาลเลยนะของเรา เดี๋ยวเดี๋ยว ของเขาก็ผู้หญิงกระโปรง เอามือผู้หญิงกระโปรงมันมีง่ายผู้หญิงดอกบัวขาย แซมแซมจะเอาอันนี้ยกไปไหว้แซม
บ่มีแม่นบ่ เอาไปโลดเทื่อมันได้บอกเพิ่นว่าบ่มีวางสิกันแล้ว
ของผู้ชายเฮาเฮ็ดเอง
เออ
เจ็บเฮาละโบของผู้ชายเฮ็ดน้ำกันไปไปเก็บดอกไม้ไปเก็บดอกไม้
เก็บดอกไม้ไป
บักเด่นบักพิ้วเฮ็ดดอกเก็บดอกไม้
จังซี่ อ้า กำลังหนีฟ้าบ่ฮู้เมื่อว่า เสียไปเก็บอันแกกันน้องกุบาเตออกมาเนี่ย ในศาลาถอดหมวกนี่เลย เก็บเอาดอกไม้
ครับ เดี๋ยว บ่มีอ่ะสิเฮ็ดจังได๋ อันให้ให้บักเตไปถ่ายไปมาซื้อจังคันคันมีสองอันจะจังเอามาคืนกู มีแบบใด เอาแบบสูงๆของผู้หญิงสำนั้นแหละ มี มีแมันบ่ แล้วสีหยัง คืออีโปกับแบบแบบของผู้ชายแบบนี้แต่มันบ่มียักษ์มันเป็นสีอันทองกับสีเงิน เออ บ่มียักษ์แบบใด บ่มียักษ์แต่มันมีแนวตั้ง
นี่มาเก็บเอาต้นซุ่มนี่มันจะงามนี่
มันเป็นอัน ก็ได้ก็ได้มึงพากูไปเบิ่งได้บ่
เถิง
เออแซม มาสีคืออยู่บ่ฮอนี่ไปโกนแล้วก็ไปขอวัดอาจารย์เบิก
เอ้ย ขอให้จันเบิกเราบ่อยู่ขอจันขอน้ำจันแจกติเลยไปยืมบ่แม่งขอไปยืมถามว่าขอได้ยืม
ขอเพิ่นบ่ให้ ขอซ้ำบ่ให้คืน
ยืมพานแน่ว่ะ จานยืมพานแน่ เพิ่นก็เอาให้น่ะ
ไปตอนนี้ได้อยู่บ่ บ่
เราอยู่บ่ล่ะ
เจ็ดหกโมง หกโมงหกโมงผุดเพิ่นมานะ
อืม
เพิ่นผ่านมาอยู่สองหน้าเฮือนทางนั้น
เพิ่นสิอยู่บ่ล่ะ เพิ่นใส่บาตรกัน คันเพิ่นมาบิณฑบาตอาจารย์ผมขอพานแน่ครับสีขาวมีบ่ว่า เพิ่นก็สิให้ตัว เพิ่นบ่ให้บ่
ขอพานยืม
เออยืมพาน ยืมพานว่าจังซี่ว่าอาจารย์ก็ยังเว้าผิดคือกันแหละ
บ่เป็นหยังไปถามอันอันเลยเลยจุกก้อนนะนะแบบ อุ้ยกูลืมว่ามันมีเนาะที่นี่ เทียนที่โคโอสิให้เงินครูไปซื้อผ่านเนาะ
ซื้อแล้ว อันนึงอันเท่าไหร่
มึงว่าบาบ่เสพ อืมอันนี้ให้นักเรียนมาขอให้ งบประมาณก็มีตั้งหลาย
ฮะ
ผ่านเพิ่นเอาไปอันคุณ
ไม่ใช่ โอ้สงสัยเอาขึ้นไปอัน
บุญเบิกบาน
บุญเบิกบ้าน
นี่แหละ น่าจะประมาณนั้น
หมอน
เพราะว่าเห็นแต่ บุเห็นเอ้ยตีเอาไปเฮ็ดพานให้เขาเนาะ ขอพวกยายอัน ยายอีหยังจัง ที่เป็นเพิ่ม พวกมันเก็บซอยใส่ พี่ป๊อกเอาที่นอกใบเตยนี่ ดีตาคุณ
เอาเก็บไปก่อนมันบ่เหี่ยวบ่
บ่ครับไปแชร์ เอาไปแซ่เอ็มร้อย
โอ้แซ่เอ็มร้อยอีก
อุ้ยกูเห็นที่ข้างๆเฮ้ยเห็นที่ข้าง
นี่นักเรียนเพิ่นมา ยืมเอาฟ้านเป็นวันครู วันพฤหัสเป็นวันครูเลยพาให้เด็กน้อยเขามาหาเอาเด็กน้อยนักเรียนเพิ่นมาหาเอาแล้วก็เพิ่นเขาเจ้าขอดอกไม้นำ คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้พี่น้องคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่เลยพี่น้อง อันนี้วันนู้สุขังพลังคนเจ็บจะให้ได้ความไข่จะให้มี แก เอฟ ซี ขน่อยพระไพวันที่พลัดพ้อกันใหม่คลิปหน้า
เรามาเล่นด้วยนะเรามาวัดค่ะ โอ้ยบ่มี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  มาเจ้า เออบ่มีว่าค่ะไอ้ที่บ้า ที่บ้าของข้าเดี๋ยวเราปวดแน่ปะ ไปไปไป
เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ว่าแล้วว่าเร็วเดียว เบิ่งแล้ว
ไปตรงระหว่างนี่ บ่อยให้เนาะ